จะเลือกใครในทีมฟ็อกซี่ก็ตามสบายเลย
ต้องเลือกฉันอยู่แล้วล่ะ
ถ้าอยู่กับพวกนั้นแล้วก็ฉันอาจจะสนุกกว่าเดิมก็ได้แน่ๆเลย
คือดูยังไงคนที่จะถูกเลือกก็มีแต่เราเท่านั้น
อะไรกันอย่าบอกฉันสิขอร้องอย่าทำแบบนั้นไม่ชอบ
จะเลือกฉันอย่างนั้นเหรอเจ้าพวกนี้มันเพี้ยนจริงๆด้วย
เอ๊ะฉันจริงๆแล้วเนี่ยฉันจะถูกเลือกอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะไม่จริงนะฉันจริงๆแล้วเนี่ย
เจ้าหมวกฟาง นี่แก กะแล้วเชียวเลือกฉันจริงๆด้วยสินะ ใช่แล้วใช่แล้วมันก็แง่ละ ลาก่อนกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่เราลูกเรือที่สุดยอดเอ๋ยถ้าถูกเลือกแล้วก็เราต้องยิ้มแย้มโบกมือลาพวกนี้อา บุคลิกอันน่าทึ่งกับใบหน้าอันหล่อเหลาของฉันเป็นบาปหรือเนี่ยก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่เคยมีมาก่อนนี่นะ อ้าเราต้องถูกหลงรักแน่ๆเลย
นี่คุณต้นหนเรือ ถ้าเราทำตามที่เธอเสนอจริงอยู่ว่าเราจะได้เปรียบมากมายแต่ขณะเดียวกันเจ้านั่นจะต้องมาเป็นพวกเราด้วยนะ
ไม่เอาเจ้านั่นหรอก
ยาถูกปฏิเสธ